สวัสดีครับสวัสดีครับ รูปนี้เป็นรูปม้าลัดทุ่งนะครับ เป็นรูปม้าลัดทุ่ง เป็นรูปแรกเลยที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วก็ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ เมื่อขุนขยับไป ขุนขาวขยับไปอันนี้ เป็นรูปหนึ่งม้าลัดทุ่งนะครับ ขุนดำขยับไป ตำแหน่งที่หนึ่งในทั้งหมด4ตำแหน่งที่ขุนดำขยับได้นะครับ ม้าตามนะครับ ม้าตามนะครับ ในรูปนี้นะครับเป็นรูป2ม้าลัดทุ่งนะครับเขาจะเดินไปตำแหน่งที่4นะครับเดี๋ยวผมจะ โชว์ตำแหน่งให้นะครับตำแหน่งอื่นๆก็จะมีลิงก์ด้านล่างให้ดูนะครับ ขุนดำฝ่ายนี้เขาสามารถ หนีไปได้1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่ง5ตำแหน่งนะครับในคลิปนี้ตำแหน่งที่เขาเดินคือตำแหน่งที่4นะครับเป็นตำแหน่งที่เขาเดินคือตำแหน่งที่4นะครับ ต่อไปก็จะให้เขาไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมจะเอาตำแหน่งออกนะครับก็จะให้เขาไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้ฝ่าย ไล่ไปนะครับ เขาก็จะหาตำแหน่ง ไล่ที่ดีที่สุดนะครับ หาตำแหน่งที่ไล่ที่ดีที่สุด นะครับเพื่อจะให้จนนะครับบาง ช่วงตำแหน่งหลังๆมามันก็จะซ้ำๆกันนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่ไม่ซ้ำบ้างนะครับ ซ้ำๆกันแล้วก็ฝึกดูฝึกแก้ไขก็แล้วกันว่ามาในรูปนี้มันก็สามารถจนได้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็น ฝ่าย ดำเขาสามารถเดินไป ได้กี่ตำแหน่งกี่ตำแหน่งฝ่ายขาวก็ทำหน้าที่พยายามทำให้จนนะครับเพราะว่าเรา เป็นผู้ได้เปรียบนะครับ มีม้าเม็ดนะครับ เขาเดินไปได้ตาเดียวนะครับบังคับให้เขาเดินให้ตาเดียวในรูปนี้นะครับถ้าเขาไปนู่นนะครับ ซึ่งทางด้านฝ่ายขาวก็จะต้อนเข้ามุมนะครับพยายามต้อนเข้ามุม นะครับผมฝ่ายนี้เขาก็พยายามจะหนีให้ดีที่สุดเท่าที่ จะหนีได้นะครับ บางทีเทคนิคมันก็ซ้ำๆนะครับแต่มันเป็นการฝึกให้เรา ได้รู้ว่า ในรูปแบบไหนหน้าที่เราจะสามารถ ทำให้จนได้มาเจอรูปแบบนี้เราเอารูปแบบนี้เพื่อให้ชนะนะครับมา เป็นรูปแบบนี้ก็เอารูปแบบนี้เพื่อให้ชนะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆที่เรา สามารถทำให้เราชนะได้นะครับผมนะครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับเป็นรูปแบบนะครับส่วนผมก็ชอบรูปแบบนี้ครับขยับม้ามาหลังเฉียง นี่ครับมันจะเป็นตัวที่ กักขุนแล้วก็เป็นตัวช่วย บังคับขุนให้เข้ารูป นะครับ ให้เข้ารูปในช่วงบั้นปลายนี่นะครับ เราก็บังคับเขานะครับเขาเดินกลับมาเราก็บังคับเขาปรับกลับม้าเราก็ขยับ ม้าเราก็ขยับได้นะครับแล้วตรงเป็นจังหวะ นะครับ ที่เขาเข้าไปด้านในนะครับ ทีนี้เขาก็พยายามออกนะครับม้าเรากันนะครับม้าเรากันอยู่ไม่มีปัญหา อะไรนะครับ ก็สามารถตอนให้เขาเข้ามุมได้นะครับ3 ครั้งสุดท้ายนี่นะครับ3 ครั้งสุดท้ายนี่ครับนี่เขาจะออกนะครับ3 ครั้งสุดท้าย เราต้องกันนะครับเดินมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมากันมาไม่ให้ออกนะครับแล้วก็ลุกด้วยเม็ดนะครับลุกด้วยเม็ด นะครับแล้วก็ตามลุกจน ด้วยม้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ